อ่ะเจ้าของไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเลยว่าแบบว่าเปิดได้นะครับ ไอ้นู่นไอ้นี่เปิดได้เปิดปืนนู้นเปิดนี่ได้เปิดได้ทั้งคลังนะครับเจ้าของ ID ไม่บอกอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมขอลงโทษนะครับผมโดยการที่จะลบเจ้าซองควง Garena ที่โคตรจะหายากที่สุดนะตอนนี้ครับผมบ๊ายบายครับลาก่อนคือ ID ของคนทางบ้านนะครับผมนะก็คือคนดูทางบ้านที่ส่งมาให้ผม ได้ทำคลิปนี้นั่นเองนะครับผมนะก็นะอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่ผ่านมาที่ผมเล่นไอดีคนดูทางบ้านว่าผมจะแบบว่าทำคลิปประมาณว่าแบบ ซีรีส์คนดูทางไอดีคนดูทางบ้านอะไรประมาณนี้เนี่ยแหละนะครับผมก็นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็ส่งใครที่ส่ง ID มาเนี่ยผมก็จะ พิจารณานะว่าแบบว่าเอ้ย ว่าเราจะเล่นไหมหรืออะไรยังไงนะครับผมก็ส่งมานะครับผมถ้าผมอยากเล่นก็เล่นเลยทำคลิปแบบนี้เลยนะครับผมนะ อาจจะไม่ได้เล่น ID ทุกคนนะครับก็อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับผม ID นี้นะครับผมเจ้าของ ID เขาบอกว่านะครับ ID นี้เนี่ยเป็น ID ตั้งแต่ค่าย Garena นะครับผมนะเป็น ID แบบก็ค่าย Garena ก็ถือว่าเก่าแล้วนะถือว่าเก่าแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้มันก็ปี 2024 แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ID ค่าย Garena เนี่ยนะครับ ID เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมนะ มาเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับผมนะไม่พร้อมกันสิผมได้ดูก่อน <laughs> อ่ะไหนดูซิ ID ค่าย Garena เขาบอกว่าปืนไม่ค่อยเยอะนะครับผม แต่ว่า ID ค่าย Garena ต้องมีอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์นะครับอันดับแรกเลยก็อาร์คตัวนี้นั่นเองนะจ้า เนี่ยแหละค่าย Garena ของแท้นี่ครับผมอาร์คอันนี้อาร์ค Anniversary นะแล้วก็อาร์ค GRS แล้วก็อาร์ค GSL นะครับผมนะ แล้วก็อันไหนอีก ที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผม kit Garena นะครับผม kit GSL เอ้ย นี่แหละถึงจะบ่งบอกว่าเป็นปืนค่าย Garena ของแท้ครับ เอ้ยเป็นไอดีค่าย Garena ของแท้เพราะมีปืนนี่เลยเนี่ยอันนี้ของ rare จริง rare มากนะครับเพราะว่าคือเอาจริงๆตั้งแต่ค่ายนี้มาเนี่ยย้ายมาค่ายนี้ผมยังไม่เคยเห็นซองตัวนี้เอามาขายเลยนะหรือว่าผมพลาดหรือยังไงไอ้ตรงนี้คนดูช่วยคอมเมนต์บอกผมทีแล้วกันนี่มีควงแดงไม่พอแล้วมีคู่กระดูกแดง มีคู่กระดูกแดง เนี่ยแหละ บ่งบอกได้เลยนะครับว่าเนี่ยแหละคือ ID ของค่าย Garena นี่เอาว่ะมีหน้ากาก Garena นะครับผมอันนี้ไอ้หน้ากาก Garena ตาเหลืองนะฮะ เนี่ยบ่งบอกเลยว่าเนี่ยแหละคือ ID ค่าย Garena ของแท้ครับอันนี้ของแท้แน่นอนนะครับ no ของปลอมเลยนะครับผมนี่คือของแท้เลยตัวละคร30 วันนะครับ โอ้โหไอเทมเกือบพร้อมเล่นแล้วอ่ะขาดแค่สับไวอย่างเดียวอ่ะเล่นได้เลยอ่ะมีสับไวปุ๊บเล่นได้เลยอ่ะ มีแค่สับไวปุ๊บเล่นได้เลยอ่ะ โอ้ฉายาก็ตามยศอะเนาะยศเพิ่ง1เพชรเองอุ้ยได้ฉายาแบบนี้ผม ก็ดีแล้วนะ อ่ะเจ้าของไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเลยว่าแบบว่าเปิดได้นะครับไอ้นู่นไอ้นี่เปิดได้เปิดปืนนู้นเปิดนี่ได้เปิดได้ทั้งคลังนะครับซึ่งอันนี้ก็ทำผมลำบากใจเลยนะครับว่าเฮ้ยอย่างนี้กูจะเล่นอะไรดีวะเนี่ย <laughs> กูจะเล่นอะไรใน ID เขาดีนะครับ คือเจ้าของ ID ไม่บอกอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมขอลงโทษนะครับผมโดยการที่จะลบเจ้าซองควง Garena ที่โคตรจะหายากที่สุดนะตอนนี้ครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับลาก่อนเรียบร้อยครับบ๊ายบายครับผมนี่คือการลงโทษครับ หยอกเล่นมันก็ยังอยู่ <laughs> ผมลบไอ้นี่ไปไอ้ปืนพกคู่ ที่แบบว่ามันก็คือมันหาซื้อได้ง่ายๆในคลังแบบใช้ point หรือมันก็อยู่ในกล่องสุ่มเกลืออะไรเงี้ยโอ้ นะ ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะจริงก็ขอเปิดปืน GSL ละกันอันนี้มันยังมีวนมาขายอยู่บ้างนะครับ แค่นี้ก็พร้อมเล่นแล้ว มา พยายามเล่นดีแล้วกัน ไม่พยายามไม่ได้ เอ้า โอ้โหในห้องนี้ยังมีศัตรูหลงเหลืออยู่เลยวะเนี่ย แหม อะ
Headshot. Double kill. Headshot.
แต่คลิปมันก็ยังคือคลิปนะแบบว่า คือมันก็ยังแบบ มันก็ยังลั่นอะไรมันก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้โดนปรับโดน nerf อะไรแต่ว่าปืนสมัยนี้มาใหม่เนี่ยจะสังเกตได้ว่าโอ้โหทีเด็ด7จะลั่นมาก่อนแล้ว แล้วก็ปืนต่อไปก็ปืนอะไร ปืนต่อไปก็แบบพวก อย่างที่คุณดูได้ยินตอนเนี้ยตอนนี้ก็ OM ก็มีคลิปมันก็ยังมี แต่ถ้าหลักๆเขาจะเล่นกันเขาเล่นปืนอะไรเขาจะเล่นทีเด็ด7กันดิ อุ้ยแต่คิดก็ยังคือคิดอ่ะมันก็ยังลั่นเหมือนเดิมเฮ้ยกระสุนโอ้โหกูไม่น่ากระโดดลงไป นั่นเลย อย่าไปยอมแพ้นะเว้ย
Double kill.
เฮ้ยไกลไปไกลไปอย่าวัดอย่าวัดอย่าวัด
Triple kill.
เนี่ยแหละได้อยู่ คุ้มค่าจริงๆ โอ้โห ไม่อยากได้ซิดเลยอ่ะไม่อยากได้ซิดเลยอยากเล่นฟิวอ่ะ โอ้โหเลือดเหลือครับ พร้อมตายเลยครับหาที่ตายได้เลยตอนนี้
Chain killer.
เฮ้ ยขอสักหน่อยละกัน
Headshot.
เฮ้ยหวัดดีเอ้ยอุ้ยอุ้ยเอาว่ะอุ้ย
Chain headshot.
โอ้โหได้ว่ะเฮ้ย เอาว่ะ
Chain headshot.
อุ้ย โอ้เรียบร้อย <laughs> ไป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  วิ่งถือระเบิดปาไปเนี่ยลูกกลมๆ อย่านึกว่ามะนาวนะครับนี่ อู้ อย่านึกว่ามะนาว จะดูจากฝั่งตรงข้ามคือ ยศไม่ใช่น้อยๆเลยนะ โอ้โหกูเล่นได้ไงกูมาได้ไงเอางี้ดีกว่าไม่ควรจะมาห้องนี้เลยด้วยซ้ำนี่ครับ เล่นยากนะเว้ยแต่ยากคนดูโอ้ย ก็โดนยิงนิดเดียวได้ผมก็จะตายห่าอยู่แล้วนะ กาดกระสุนไว้ก่อนนะยิงโดนไม่โดนอีกเรื่องหนึ่งนี่ครับผม ไปครับ ไม่เน้นยิงโดนครับผมเนี่ยเน้นยิงเพื่อสร้างสถานการณ์นะ <laughs> ไปครับไป โอ้ยจะแพ้แล้วจูเดียวเรียบร้อยครับผมนะโดนไปเลยไม่เอาไฮไลท์คนอื่นกูไม่ดูนะครับผมโอ้ว้าวยิงก็ที่หนึ่งกันเลยทีเดียวโอ้โหแต่ก็ไม่ใช่หรอกนะยิงได้ขนาดนี้ก็เราก็เล่นแบบ safe ได้แหละนะครับ มาครับเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดครับคนดูเคยได้ยินประโยคนี้หรือเปล่าครับโอ้โหง้างธนูนะง้างธนูมาแต่ไกลโอ้โห กูนึกว่าฮอกอายอยู่ในห้องแม่อย่างแม่น เฮ้ย เฮ้ยอย่าเดี๋ยวผมก่อน โอ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยห้องนี้น่าจะเบาๆอยู่แหละดูจากสถานการณ์
Bomb has been planted. Headshot.
สวัสดีครับเฮ้ยโดนป่ะนึกว่าโดน โอ้โห <laughs> ยิงกันแป๊บเดียวอะไรเล็งรอนะเอาแล้วเว้ยมีการพิมพ์กันเกิดขึ้นเล็งรอ
Mission success.
เฮ้ยใครเล็งรอวะเฮ้ย นายมีพิรุธอะเปล่า เฮ้ยโอ้โหปาระเบิดมาไกลเลยตุ้มนึกว่าโดนนึกว่าตายแล้ว มีโลกระสุนกันครับผม ไปฮะเฮ้ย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 ข้างหน้ามีนะทางยาวโอเคทางยาวตายแล้วครับผมเดินไปข้างหน้า
Headshot.
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย ไปครับนี่ตามผู้ใหญ่ทีมเราไปอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ยิงอะเพื่อนทิพายกู เอา เฮ้ยไปโดนทั้งอึดเลย ไป มันต้องตามเพื่อนเว้ย จังหวะเนี้ยไม่ตามเพื่อนไม่ได้แล้ว ดูหลังให้ดีนะเว้ยโดนรูดหมดทีมมึงเอ้ย เอ๊ะ ไปครับ หลังไม่มีนะ โอ้โหฝั่งน้ำเงินอยู่กันเยอะนะ เอาว่ะช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ฮะ เฮ้ยตัวนั้นโอ้ตัวนั้นหลุดอ่ะเขาดู โอ้โหไม่เนียนนะเล่นโปรจนยศดาวร้องซะแล้วรายงานสิหนูเล่น 1,000 กว่าตาคิวเป็นแสนเอาละเว้ยเฮ้ยเอาละเว้ยแล้วประเด็นคือกูตายไงกูไม่รู้ว่าเขาพิมพ์อะไรกันกูอยากรู้ว่าเขาด่าอะไรกัน กูให้คุยบ้างไปกูให้คุยบ้าง ให้รวยให้รวยให้รวยผมไม่ได้ให้กล้วยไม่ได้ให้อะไรนะไม่ได้คุยทั้งนั้น <laughs> รวยรวยรวยเห็นปะล่ะรวยรวยรวย ขอให้ร่ำขอให้รวยหนึ่งดาวก็นะนายมีอะไรก็ใส่ให้สุดเลยนะเปิดโปรแม่งเลยยิงแม่งให้หมดแมปเลยโอเคปะ <laughs> กูไม่เล่นกูจะโดนยิงเหรอ <laughs> เอ้ยกูจะยิงโดนเหรอ สวยเอาวะ ไปเดี๋ยวกู เดี๋ยว เฮ้ย no ระเบิดโอ้ยกูโดนระเบิดอย่าไปยอมแพ้อย่าไปยอมแพ้ไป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 เรารู้ว่านายเก่ง เรารู้ว่านายทำได้นะ บักธนูของกู เฮ้ยแล้วทำไมมายิงกูแล้ว อ่ะเอาใหม่แล้วกูจะไปอยู่ที่ที่มันปลอดภัยแล้วกูอยากเล่นกูอยากยิงบ้างละ ตายมาแบบไม่ได้ยิงทั้งสองตัวแล้ว นั่นแหละหัวทิ่ม อุ้ย แล้วไปแออัดอะไรกันอยู่ข้างบนวะ มาอยู่นี้ดีกว่ามาดู ให้เขายิงไปนะครับนี่ธนูกูยังเอา ส่วนเราก็เดี๋ยวรออย่างเดียวแล้วกัน โทษทีตะ ฮะ ตาไหน ใช่กูป่ะ ไม่ใช่หรอกมั้ง โทษทีอ๋อฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ <laughs> สงสัยในห้องมีคนชื่อตานะครับ แหมตกใจด้วยว่าเรา เฮ้ยโหดเกินซองควงขาวกูเนี่ย นายนี่มันสุดยอดควงพริ้ว เขาทักทายใครวะเขาไม่น่าจะรู้นะว่าเป็นผมเล่นไอดีนี้แต่คงไม่ใช่หรอกคงเป็นคนอื่นแหละ เอา
Double
เรียบร้อยเลยเฮ้ย ยิงบักธนูกูเฮ้ย
Triple kill.
นี่ปาระเบิดยัดหน้าแม่ม ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยขอยาด้วย เฮ้ยยามันของของเรา เอ้ยกูกินไปตั้งนานแล้วให้กูเถอะ โอ้โหเหมาหมดเลย
Red team win.
จบไปนะก็ไม่รู้ว่าพวกจะทะเลาะจะตีกันหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะนัดนอกจอไปแทงกันหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะก็ไปเคลียร์กันเองนะผมมึงต้องเล่นอีกเยอะ หนูด้วยเย็นโอ้ยเอาว่ะ เชี่ยมึงบอกมันโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ <laughs> ไอ้ลงนรกถ้าเธอที่รักฉันจะลงโทษเฮ้ยไม่โดนหัว สงสัยมันจะไกลไป
Double kill. Headshot.
เฮ้ยลูกสองอย่ายัดกูโอ้ลูกสอง
Chain stopper. Headshot. Chain headshot.
ไปเว้ย ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย แหมยิงใหญ่เลยนะจ๊ะลูกซองอะฮะ ตกใจ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห HK นี่ ไปจ้า ไปจ้าวิ่งมาแล้วจ้าเด้อ
Double kill.
โอ้โห headshot headshot you know โอ้โหแต่เพื่อนไปยิงที่กูได้ไปแล้วจังหวะนี้
Chain headshot.
เฮ้ยหอยตัวอุ้ย headshot เช่น headshot you know เข้าใจป่ะคนดูเข้าใจป่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แป๊บนึง โอ้โหกูว่าอยู่กูได้ยินเสียงใครข้างหลัง เห็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าเล่นง่ายเลยนะครับมันลำบากลำบนเหลือเกิน ก็รอบหน้าคนดูนะครับทางบ้านที่จะส่งไอดีมาให้ผมเล่นนะครับก็ช่วย ให้ดีอย่าให้ดูแบบว่าผมยิงแบบลื่นๆยิงแบบเยอะๆหน่อย ก็เติมมา สัก50 บาทก็พอแล้วนะลงทุนหน่อยไหนๆคุณก็ส่งไอดีมาให้ผมเล่นแล้วนะ ลงทุนให้กูสักนิดนึงนะครับให้ผมสักนิดนึง โอ้โห ดูเลือด มาเข้ามาโอ้ระเบิดแม่งก็ปา กับศัตรูกูก็จะเอาไม่รอดอยู่แล้ว ถอยด้วยเพื่อน ว่างบนมีตัว
Headshot.
Headshot you know headshot อะก็จะ headshot อะ ปาควันไป โอ้โห เป็นไข่แกก็ร้องเจอแบบกูอะปาระเบิดมาปามาได้ยังไง นี่ไงนี่ไงเย็ดคนหล่อปิดฉากกันเลยทีเดียว
Red team win.
ถ้าที7ของพี่ยังไม่โดนหัว ยังไงพี่ก็ต้องเป็นศพแน่นอนนะครับดอกโคตรเท่โคตรหล่อ เอาไงดีว่าเล่นต่อดีไหมแม่งทรมานว่ะคุณทรมานมากเลยเดี๋ยวอีกตาหนึ่งไป เฮ้ยติดแล้วปะ เรียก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  เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเล่นอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้โอ้ดูเลือดเหลือไว้ทำไมแค่นี้ ระเบิดนี่กูโดนแม่งทั้งคลิปเลย มาดิ มาดิเนี่ยเข้าใจป่ะน้องเด้อ มาอยู่กับเพื่อนดีกว่าป่ะ อยู่กับเพื่อนน่าจะโหดกว่า โอ้ย กูต้องคอยระวังระเบิดนะครับ เฟสดิอย่างเงี้ยหวานหวานเจี๊ยบ หลบตัวนี้ก่อนดูปลอดภัยไหมวะ เอ้ยไม่มีใครเห็นหรอกใครเป็นมาสังเกตจริงป่ะ เห็นไหมล่ะ ซุนซุน ยาแอซิดเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง โอ้ยไม่โดนโอ้โลกไปหน่อย เรียบร้อยหัวแตกหัวแดนซ์ โอ้โห แม่นหัวจัดๆนะครับแม่นหัวจัดๆ เลือด
Headshot.
นี่โคตรหล่อหล่อแป๊บเดียวแล้วก็ไปเกิดใหม่ที่ฐาน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดนะจ๊ะ เอา โดนยิงซ้ายแตกกูบอกเลยจังหวะนี้ซ้ายแตก
Triple kill. Headshot.
โอ้โหเฮ้ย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 มาแล้วมาเริ่มมาแล้ว
Chain headshot.
เฮ้ยมาเริ่มมาแล้วว่ะเฮ้ย
Chain headshot.
เฮ้ย โอ้โห <laughs> ไม่รู้จะยิงใครเลย
Red team win.
โอเคครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเล่นไอดีคนดูทางบ้านนะครับผมก็หวังว่ามันจะเป็นคลิปที่สนุกสนุกหวังว่ามันจะแบบ <coughs> คนดูดูแล้วมีความสุขถ้าเกิดว่า อยากให้ผมทำอะไรที่มันใหม่จริงๆที่แบบว่าช่องผมไม่เคยทำลองคอมเมนต์ดูถ้าผมทำได้เดี๋ยวผมทำให้คนดูได้ดูแล้วกันนะครับโอเคครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm